วิธีเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ Facebook ให้เป็นภาพขาวดำสามารถทำตามเนฟได้ด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าเปลี่ยนยังไง เข้าเปลี่ยนตรงไหนตามมาค่ะ วิธีการเปลี่ยนนะคะ เราต้องเปลี่ยนภาพให้เป็นภาพขาวดำก่อนนะคะ ให้เราแตะไปที่แอป Google Photo นะคะจากนั้นนะคะให้เราแตะเลือกไปที่ Collection มุมล่างตรงนี้แตะเข้าไปค่ะ แตะไปที่รูปโปรไฟล์ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนให้เป็นภาพขาวดำนะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่คำว่าแก้ไขนะคะ จากนั้นนะคะสไลด์แถบตรงนี้ไปนะคะ แล้วให้เราแตะไปที่คำว่าฟิลเตอร์ตรงนี้นะคะ แตะไปที่คำว่าฟิลเตอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เราเลื่อนไปขวาสุดเลยนะคะ ก็จะมีภาพขาวดำให้เราเลือกอยู่สี่แบบนะคะ ให้เราติ๊กเลือกเข้าไปแบบนี้นะคะ หรือถ้าเราไม่ต้องการแบบที่หนึ่งนะคะ ให้เราติ๊กเลือกไปที่แบบที่สองได้เลยนะคะ แบบที่สองเราก็สามารถแตะไปที่แบบที่สามได้เลยนะคะ เราสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะปรับโทนสีก็สามารถปรับได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราปรับโทนสีได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็แตะเครื่องหมายถูกต้องแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะเลือกไปที่บันทึกเป็นสำเนานะคะ แตะเข้าไปค่ะ เราก็จะได้รูปภาพขาวดำเรียบร้อยแล้วนะคะ ปัดหน้าจอออกไปเลยนะคะ ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Facebook ค่ะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่รูปโปรไฟล์ Facebook ค่ะ แตะเข้าไปที่โปรไฟล์ Facebook อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลือกรูปโปรไฟล์ค่ะ จากนั้นนะคะ แตะเลือกไปที่รูปภาพขาวดำที่เราทำการเปลี่ยนไปนะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกต้องออกแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้นะคะรูปโปรไฟล์ของเราไปแสดงผลหน้า Facebook ของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นแตะไปที่คำว่าบันทึกค่ะ จากนั้นนะคะ Facebook ก็จะส่งรหัสนะคะ ไปที่ช่องทาง Gmail ของเราย่อหน้าจอออกไปค่ะ เพื่อไปเอารหัสผ่านที่ Gmail นะคะจากนั้นนะคะ แตะเข้าไปค่ะ กดคัดลอกนะคะ กดคัดลอกได้เลยค่ะ ย่อหน้าจอออกไปที่เดิมนะคะ แตะวางค่ะ แตะดำเนินการต่อนะคะ จากนั้นนะคะ รูปโปรไฟล์ของเราก็จะเป็นรูปภาพขาวดำเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการเปลี่ยนรูปภาพขาวดำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ